EP 4 กลุ่มดาวเด่นฟ้า ช่วยรวย งวด 16 ธันวามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบเจอกันเป็น EP ที่ 4 ในบ่ายวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 มาแล้วสำหรับคลิปนี้ กลุ่มดาวเด่นฟ้า ช่วยรวย อาจารย์นาตยา แอดเอทัศกระต่ายขาว งวดใหม่ 16 ธันวา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็มารับชมข้อมูลและเตรียมรุ่นไปด้วยกันเลยนะคะ สำหรับใบแรกใบนี้กันก่อนเลย แนวทางกลุ่มดาวเด่นฟ้า ก่อนอื่นเราก็มาดูสถิติของเขากันก่อน ให้มาถูก2ตัวบนเข้ามาแล้ว5งวดติด ผลงานล่าสุดในงวด1ธันวาท้ายรางวัลที่1ออก252ให้ถูกที่เลขชุด25เขาเป็นตัวกลับ งวดก่อนหน้าก็เข้าตัวตรงติดต่อกันมา มีเข้าชุดตัวตรง 78 96 98 37 เข้า2ตัวตรงทั้ง4งวด และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 ธันวากลุ่มดาวเด่นฟ้าให้คู่2ตัวมีเลข เด่นที่เลข1มีคู่ 10 14 15 18 19 เด่นที่เลข2มีคู่ 20 24 25 28 29 เด่นที่เลข6มีคู่ 60 64 68 68 69 และเด่นเลข7มีคู่ 70 74 75 78 และ 79 รวมแล้ว 20 หาง แคปหน้าจอไว้ลุ้นกันได้เลยค่ะ มาต่อกันที่แนวทางนี้ช่วยรวยรางวัลที่ 1 ก่อนอื่นเราก็มาดูสถิติของเขากันก่อนเช่นกัน ให้มาถูก2ตัวบนเข้ามาแล้ว5งวด สถิติใบนี้จะให้ถูกที่เป็นตัวกลับ ล่าสุดในงวด1ธันวาท้ายรางวัลที่1ออก252ให้ถูกเลขชุด25เขาเป็นตัวกลับ และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 ธันวา ช่วยรวยรางวัลที่ 1 ให้คู่ 2 ตัวมีเลข 02 03 07 08 12 13 17 18 52 53 57 58 92 93 97 และ 98 แคปหน้าจอไว้ค่ะ มาลุ้นกันกับ2ช่วยรวย จะให้เลขเข้าที่ตัวกลับอีกหรือไม่ ถ้าเอาชุดกลุ่มดาวเด่นฟ้าเทียบตัวชนกับชุด2ช่วยรวยรางวัลที่ 1 จะมีตัวชนที่ให้คู่ 2 ตัวมีเลข 18 20 25 29 70 75 79 รอลุ้นกันขอให้มานะคะ สำหรับเลขชุดนี้ งวดที่แล้วแอดมินลงให้ชมใน EP ที่ 8 แต่ไม่ได้พิมพ์ตัวเลขให้ถูก 25 เขาเป็นตัวกลับ เลขจับชนชุดนี้โอกาสมาได้สูงนะคะ มาดูกันต่อที่แนวทางอาจารย์นาตยา แนวทางใบนี้เน้นที่สำหรับเลขเด่น 10 หน่วยบน แอดมินมีข้อมูลสถิติให้ได้รับชมกัน 14 งวด เข้าหลัก 10 หน่วยบนตลอดทุกงวดดูตามภาพได้เลยค่ะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด 1 ธันวา มีเลขเด่น 2 7 9 5 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 252 ปรากฏว่าเข้าในส่วนของเลขเด่น 2 ที่หลักร้อยและหลักหน่วย และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 ธันวา แนวทางข้อมูล 10 หน่วยบนของอาจารย์นาตยา มีเลขเด่น 7 6 3 2 จะมาที่หลัก 10 หรือหลักหน่วย รอลุ้นกันต่อค่ะ จับเลขชนคู่เด่นจากดาวเด่นฟ้า ชนตัวช่วยรวย มาตัดหาชุดเด่นด้วย 10 หน่วยบนนาตยา จะได้ชุด 20 25 29 70 75 และ 79 รอลุ้นกันว่าจะมาต่อไหมนะคะ มาต่อกันด้วยซองกระต่ายขาว สถิติให้เลขเด่น 2 ตัวมาตัว มีสถิติให้ชมถึง 7 งวด เข้าติดต่อกันมา ตามภาพเลยนะคะ ผลงานล่าสุดในงวด1 ธันวา มีเลขเด่น 4 และ 5 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 252 ปรากฏว่าเข้าในส่วนของเลขเด่น 5 ที่หลัก 10 และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 ธันวา แนวทางข้อมูลกระต่ายขาวมีเลขเด่น 8 และ 4 มาลุ้นกันต่อค่ะ มาต่อกันที่แนวทางเลขเด่น 10 หน่วยบนของแอดเอทัส สถิติสำหรับเลขเด่น 10 หน่วยบน แอดมินมีข้อมูลให้ได้รับชมกัน 10 งวด เข้าที่หลัก 10 หน่วยบน 9 งวด ผลงานในงวดล่าสุด 1 ธันวา มีเลขเด่น 0 1 2 7 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 252 ปรากฏว่าเข้าในส่วนของเลขเด่น 2 ที่หลักหน่วย และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 ธันวา แนวทางข้อมูลเด่น 10 หน่วยบนของแอดเอทัส มีเลขเด่น 0 1 6 9 จะมาหลัก 10 หรือหลักหน่วย รอลุ้นกันค่ะ มาต่อกันที่แนวทางซองเลขดารา สถิติให้เลขเด่นชุด 2 ตัว มีให้ชมกัน 7 งวด เข้าติดต่อกันมา ตามภาพเลยนะคะ ผลงานในงวดล่าสุด งวด 1 ธันวา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 252 ปรากฏว่าเข้าในส่วนของเลขชุด 52 และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 ธันวา แนวทางข้อมูลเลขเด่นเลขดารา ให้เลขชุด 2 ตัวบนมี 20 ชุด และชุด 2 ตัวล่างมี 20 ชุด ตามภาพเลยนะคะ รอลุ้นกันค่ะ คลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดชอบ กดแชร์ ให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.